ถ้าคุณอยากอยู่ในสภาวะนะคะที่มีความสุข มีเงินล้อมรอบ ได้รับความปลอดภัย ได้รับความคุ้มครองนะคะ บูชาท้าววิรูปักษ์ให้ท่านคุ้มครองคุณนะคะท้าววิรูปักษ์นะคะ ท่านคือองค์พ่อของพญานาคทุกตระกูลทั้งหมด เคล็ดลับนะคะ บูชายังไงนะคะ ให้เฮงให้ปังง่ายๆ ไม่ต้องจำอะไรเยอะนะคะ สวดตามจำนวนเลขที่คุณสั่งจองมานะคะ ถ้าคุณจองเลข 5 ขอเรื่องความรักนะคะ ก็สวดแค่ 5 จบ เน้นในเรื่องของความรักนะคะ ขอในเรื่องของการเงินนะคะ เลข 8 8 จบ ขอความสำเร็จเลข 9 9 จบแบบนี้ได้เลยนะคะ ใครที่คิดแล้วนะคะ อยากบูชาแผ่นทองท้าววิรูปักษ์ของปายนะคะ โอนก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ เพราะว่าของมีจำนวนจำกัดเท่านั้นนะคะ ถ้าหมดล็อตนี้แล้วนะคะปายก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าอีกนานแค่ไหนนะคะ คุณถึงจะได้ช่วงพิธีที่เหมาะสมนะคะ ในการที่จะทำพิธีบูชาแผ่นทองค่ะ รีบโอนนะคะ